สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 20 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่สดชื่นสำหรับชาวมีนนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ ได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีความ happy มีความเบิกบาน เรื่องของความคิดการเรียนรู้ต่างๆนะคะ การใช้ตรรกะเหตุผลก็จะทำได้ดีขึ้น การติดต่อพูดคุยเพื่อเคลียร์ปัญหาหรือสิ่งที่ค้างคาใจนะคะ ก็จะชัดเจนได้ง่ายในสัปดาห์นี้นะคะ การงานนะคะ อาชีพครูบาอาจารย์ หรือว่าท่านที่ใช้ศาสตร์เฉพาะทางนะคะ สายวิทยาศาสตร์ หรือว่าคณิตศาสตร์ เรื่องของการใช้ตรรกะความรู้ต่างๆนะคะ ก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มที่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการประชุมวางแผน การถกเถียงกันเพื่อหาข้อสรุปนะคะภาพรวมก็จะได้บรรยากาศที่ดีขึ้นในการทำงานนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ใช้เงินเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ใครที่ลงทุนเล่นหุ้นต่างๆ ก็จะต้องมีการศึกษาข้อมูล ศึกษาพื้นฐานให้ดีนะคะ ไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรหรือว่า ต้องการกำไรหนักๆเร็วๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะลงทุนใหญ่ๆนะคะ ยังต้องรอโอกาสที่เกิดขึ้นก่อนนะคะก็ให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ดีก่อนเพื่อที่จะลงทุนหนักๆได้นะคะ เรื่องของสุขภาพที่ป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ อาจจะได้พบแพทย์หรือได้รับการรักษาบำบัดดูแลเต็มที่ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล การบริการทางการแพทย์ต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรอบข้างของท่านเองนะคะคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ความชัดเจนในเรื่องของความรักจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีใครที่ดูใจอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เปิดใจพูดคุยกันเต็มที่นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่จะเด็ดขาดลงตัวคู่ที่อยากแยกนะคะ ก็มีโอกาสจากกันด้วยดี คู่ที่มีปัญหาอยากเคลียร์นะคะ ก็จะเป็นจุดที่จะได้พูดได้เคลียร์กันให้ชัดเจนในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ